บ้านเลขที่มีความหมายอย่างไร ใช้บ้านเลขที่อะไรดีฮวงจุ้ยเลขที่บ้านเลขไหนที่ว่าดี อยู่แล้วรวย ช่วยเสริมดวง สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน การจัดวางสิ่งของในบ้านว่าสำคัญแล้วนั้น แม้แต่เลขที่บ้านก็นับเป็นศาสตร์ฮวงจุ้ยอย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะ เพราะเลขที่บ้านนั้นสามารถทำนายดวงชะตาของผู้อยู่อาศัยได้นั่นเอง ทั้งเลขทะเบียนรถรวมไปถึงเลขโทรศัพท์มือถืออีกด้วยค่ะ โดยนำเลขมาบวกกันทีละตัว จนสุดท้ายเหลือแค่เลขตัวเดียว ผลลัพธ์ที่ได้นั่นก็จะนำมาทำนายดวงของเจ้าของบ้านนั่นเองค่ะ ตัวเลขต่างๆมีพลัง และสามารถกำหนดชีวิตของเราให้อับโชค หรือมีโชคได้ด้วย อย่างที่หลายวัฒนธรรมไม่นิยมใช้เลข 13 เพราะถือว่าเป็นตัวเลขแห่งความโชคร้าย อีกทั้งยังมีความเชื่อกันว่า บ้านที่มีเลขเดียวๆจะมีอิทธิพลในเรื่องของการเงินอีกด้วยค่ะ ใครที่อยากจะประสบความสำเร็จในด้านของการเงิน โดยเฉพาะนักธุรกิจก็ควรจะเลือกเลข 8 เอาไว้จะดีสุดค่ะ บ้านเลขที่มงคลเลข 8 นั้นจะนำพาความร่ำรวยมาให้ แล้วเลข 9 ตามศาสตร์ของฮวงจุ้ยก็ยังเป็นเลขของการมีอายุยืนและความยั่งยืนอีกด้วยค่ะ ส่วนเลข 2 เป็นความสุขของชีวิตรัก และเลข 6 จะช่วยขจัดปัดเป่าปัญหาและอุปสรรคต่างๆในชีวิตอีกด้วย มาดูความหมายของตัวเลข 0 ถึง 9 ตามหลักฮวงจุ้ยกันดีกว่าค่ะ ซึ่งวิธีคำนวณเลขที่บ้านก็มีสูตรตามนี้เลยค่ะ ถ้าเลขที่บ้านของคุณคือ 189/3 ก็ให้นำเลขมาบวกกันได้เลขอะไร ก็ไปดูความหมายของแต่ละเลขกันค่ะ เช่น 1 บวก 8 บวก 9 บวก 3 เท่ากับ 21 ให้นำ 2 มาบวกกับ 1 เท่ากับ 3 ผลลัพธ์สุดท้ายของบ้านคุณก็คือเลข 3 นั่นเองค่ะ ส่วนความหมายของแต่ละเลขจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้น มาดูเลยค่ะ เลข 0 เหมาะกับคนรักอิสระ ไม่ชอบอยู่ในกฎเกณฑ์ มีความเป็นตัวเองสูง เลข 1 หมายความว่า คนในบ้านไม่ชอบเข้าสังคม ชอบอยู่ในโลกส่วนตัวสูง และมักจะเริ่มความคิดอะไรใหม่ๆอยู่ตลอด เลข 2 นั่นก็มีความหมายว่า หากใครอยู่เลขที่นี้ จะทำให้คนในบ้านเกิดความสามัคคีปองดองกัน มีแต่ความสุขในครอบครัวนั่นเองค่ะ ส่วนเลข 3 นั้น เหมาะกับนักศิลปะทุกแขนง อีกด้านหนึ่งจะหมายถึงความสำเร็จในชีวิตครอบครัวอีกด้วย เลข 4 นั้นหมายถึงความมั่งคั่ง ความยั่งยืน และอาจจะต้องแลกมาด้วยการทำงานหนักอีกด้วยค่ะ ส่วนเลข 5 นั้น คนที่อยู่จะมีความเฉลียวฉลาด มีทักษะในการแก้ปัญหาได้ดี อยู่แล้วการเงินจะคล่องตัวนั่นเองค่ะ เลข 6 นั้นอยู่แล้วจะเกิดความสบาย อยู่เย็นเป็นสุขแก่เจ้าของบ้าน มีคนรักใคร่เอ็นดู เลข 7 จะทำให้ผู้อยู่อาศัยเกิดความโดดเดี่ยว ความลี้ลับของศาสตร์ที่เรามองไม่เห็นนั่นเองค่ะ ส่วนเลข 8 อยู่แล้วดี เสริมความอุดมสมบูรณ์แก่ผู้อยู่อาศัย เหมาะแก่การทำธุรกิจอย่างยิ่ง และความร่ำรวยไม่มีที่สิ้นสุด และส่วนเลข 9 เลขสุดท้ายบอกเลยค่ะว่าดีจริงๆ เพราะเลข 9 นั้นหมายถึงความก้าวหน้า โอกาสประสบความสำเร็จสูงมาก มักจะได้เป็นผู้นำ มีคนนับหน้าถือตา จะอย่างไรก็ตาม เรื่องทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงศาสตร์ตัวเลขเท่านั้นค่ะ การที่เราจะรวยได้ก็ขึ้นอยู่กับความขยันของเรานั่นเองค่ะ จบคลิปนี้แล้วคงต้องลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ